สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่กิจกรรมวิ่งล้อมเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ เจอท่านหมอศูนย์สี่สิบเนาะอ่าโอเคสี่สามโล
ครับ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  ใช่ใช่ครับใช่
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีดีครับอากาศดีครับ
ครับผม
สดชื่นฝนพรำปล่อยๆครับก็ดีใจที่ทางเขตบางแคและกรุงเทพมหานครก็มีโครงการดีๆ
ครับ ครับผม
ที่จะให้ประชาชนนะครับมาร่วมออกกำลังกายร่วมกันนะครับก็สำคัญก็คือฝากไว้อย่าอย่าทำวันนี้วันเดียว
ฮะ ครับผม ฮะ
ทำสม่ำเสมอ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับอย่างไรบ้างวันนี้สามกิโลใช่ไหมฮะ
ครับครับขอบคุณครับ
วันนี้วิ่ง สาม กิโลรอบสวน
ครับ
บางแคภิรมย์ค่ะ อากาศดีบรรยากาศดีมีฝนหยดนิดๆแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเพราะถือว่าเรามีความตั้งใจจริงที่จะอยากเดินออกกำลังกายส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้วิ่งก็คือใช้วิธีการเดินเอาค่ะก็โอเคอยู่ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ โอเคครับ
ทุกคนก็มีความสุขกับการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามไปเรื่อยๆว่าครั้งต่อไปกรุงเทพมหานครจะจัดกิจกรรมวิ่งล้อมเมืองที่ไหน แล้วเราก็มาออกกำลังกายพร้อมๆกันเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
นี่วิ่งกี่โลครับพี่โด
สามโลก็เหนื่อยแล้ว
สามโลโอ้โหเป็นไงบ้างฮะบรรยากาศดี
รอห้าโลอยู่
บรรยากาศดีไหมฮะ
อ่าบรรยากาศดีมากท้าทายท้าทายห้าโลอยู่ตอนนี้เอาสามกิโล
ครับผม อ่ะ เอาเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
อ่าทุกคนนะครับใครคิดว่าจะนะครับไม่ต้องจากนะครับมาเลยนะครับ
ฮะ
ตามนโยบายกรุงเทพมหานครนะโดยผู้ว่า ก็มีการวิ่งล้อมเมืองวิ่งทุกเขตนะครับ วิ่งทุกเขตเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ เชิญชวนนะครับ
ครับ
ออกกำลังกายเริ่มทุกคนต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับ
โอเค
ถ้าคุณคิดว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดี
ฮะ
ลองลองดูก่อนนะครับลองลองมาก่อนนะครับบรรยากาศดีๆเช้าๆนะครับ
ครับ ครับ
เจอบรรยากาศดีๆ
ครับ
เจอเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ เราได้ได้มาสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่านอนอยู่กับที่
ครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
รางวัลมาจากที่
สวัสดีครับจากคนข่าวกทมนะฮะโอ้โหวันนี้เป็นยังไงบ้างครับวิ่งกี่กิโล
ที่บางนาและ กรุงเทพมหานคร ขณะนี้นะคะท่านรองธิดา
สามร้อยครับ
ครับผม
มาถึงแล้วนะคะให้เกียรติมอบ
สามร้อยเมตร
ฮะ
รางวัลกับผู้เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกของ
ไม่สามร้อยโล
ห้า กิโลเมตรฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างฮะ
โอ้จริงๆ
ครับ ขอเชิญครับผม
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
นะคะในวันนี้ค่ะนะคะได้รับ
ฮะ
ก็ขอบคุณทีมงานที่
เกียรตินะคะ The Winner นะคะสำหรับห้ากิโลเมตร
ประชาสัมพันธ์ได้ดีในการวิ่ง
ครับ
ชายนะคะ
ล้อมเมือง
ครับ
ได้แก่นายแพทย์
โอ้เกินคาด
ครับ
ศิรภพ
เกินคาด
ครับผมครับ
ขวัญขจรนะคะนำเบอร์
เยอะมาก
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
หนึ่งศูนย์เก้าหก
ขอเสียงปรบมือดังๆ
ได้ครับ
พี่รง
คนข่าวกทมฮะ
เดินถอยหลัง มาเดินไปด้วยกัน
ครับผมอ่า
บริษัทบุญรอดบริ
อ่ะ ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่คนข่าว
จิวเวลรี่ จำกัด
ฮะ
ตลาดดวงดารา
วิ่งครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ค่ะ
ครั้งที่สิบ
ทดสอบความรู้
สิบ
โรงรับจำนำหกเก้าค่ะ
สิบหก
สิบแปดสิบหกสิบหก
อำนาจบางเหียนนะครับ
สิบหกแต่ว่าเขตที่สิบแปด
เลขเอกชัย
ครับ
เพราะว่ามันมีเขตที่จับ
กล่องจิตค่ะ
วิกตอเรียการ์
คู่อยู่บ้าง
ครับ
เด้น
เออ
ฮะ
ตลาดใหม่บางแคและ
วันนี้แต่คิดว่าวันนี้ไม่ครบห้าโล
เครื่องเสียงและไฟนะคะประดับ
ครับ
คิดว่าวันนี้ประมาณสี่จุด
จากนายสำเริงม่วงชุ่มนะคะหรือผู้ใหญ่กำของ
ห้าสี่จุดหก
อ่
เรา
เพราะ
ครับ
นั่นเอง
ว่าเข้า
า
ค่ะ
เข้าเร็วมาก
เสียง
ครับ
เข้าเร็วมาก
พี่คามีค่ะเครื่อง
ก็
ไว้
เสียงไม้ค่ะนะคะ
เอ่อวันนี้ฝนโปรยๆค่ะ แต่ก็พอวิ่งได้ทางอาจจะลื่นนิดหน่อยไม่รู้มีใครล้มมั่งเปล่าต้องไปเช็คก่อน
และที่สำคัญเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนเขตบางแคนะคะ
ถ้า ต้องการร่วมกับเราเดี๋ยวเราหยุดสองอาทิตย์
วิกตอเรียการ์เด้นนะ
อาทิตย์หน้าไม่มี
ใช่แล้ว
ที่
อาทิตย์ถัด
ครับผม
สำคัญเลยก็
ไปไม่มีแต่เดี๋ยวรอ
คณะข้าราชการครูนะ
เราเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอาทิตย์หน้าเราไม่มีวิ่งล้อมเมือง
ทั้งสิบสองโรงเรียน
กรุงเทพมหานครนะสำนักงานเขตบางแคทั้งสิบสอง
ก็จริงแต่เดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนเนี่ย เข้าออนไลน์
เย้
จะให้สำนักประชาสัมพันธ์ทำเหมือน Car Free Day
เก่งมากๆเลยนะสุด
ครับครับ
แต่เป็นวิ่งในสวน
ยอดนะคะ
อ่าอ่า
day แล้วก็ทุกคนก็เช็คอินเข้ามา
น่ารักมากๆครับวันนี้คณะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะนัดกัน
ผู้บริหารและผู้โรงเรียนมาร่วมด้วย
ใครที่มีสวนใกล้บ้านเล็ก ๆนะคะ
คร
ด้วย
นัดั
บ
นะคะด้วย
กันประมาณหกโมงครึ่งเจ็ด
น่ารักมากๆ
มากเลยนะคะก่อนคุณผู้ชม
โมงอาทิตย์หน้าเดี๋ยว
เลย
และหันไปคือพร้อมเพรียงกันมากเลย
เราวิ่งที่สวนกันค่ะเล็กๆ น้อยๆแล้วเราออนไลน์เจอกัน
ครับผม
โอเค เจอกันอีกทีวิ่งล้อมเมืองวันที่
อ่
เจ็ด
สุดยอ
า
กันยาสวนลุม
ดเลยนะ
ขณะนี้
พินีค่ะ
อันนี้คือวัดพรมนะ
นะครับ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดี
วัดพรม
ครับ
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้นะแล้ว
กทมวันนี้วิ่งกี่โลนะฮะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยว
วันนี้ผมวิ่ง สองกิโล
ฮะ อ่าโอเค
โรงเรียนทั้ง
ก็
สอง
สิบสอง
ยังดี
กิโลเพราะ
โรงเรียนนะคะ
ครับ
วันนี้มีภารกิจ
ร่วมถ่ายภาพด้วยกัน
ครับ
มีภารกิจติดพันเลยวิ่ง
บริเวณตรง จุด
ครับ
สองกิโลแต่เดินเยอะ
เวทีธง
ครับ
เดินเป็นหกกิโลแล้วมั้งวันนี้
อาเซียนนะคะตรงเลยนะคะ
ครับ
เดินตั้งแต่ตีสอง
ตีสอง
เราที่ก็มาดูถ้าเกิดท่าน
โอเคครับขอให้สุขภาพดีทุกคนนะครับ
ทวิดายังอยู่นะจะได้
ครับขอบคุณครับทำเวลาเป็นไงบ้าง
เรียนเชิญท่านนะคะ
โรงเรียนวัดพรหมครับผมวัดพรหมวัดพรหมไทย
วันนี้สามสิบเจ็ดนาทีค่ะห้ากิโล
อ๋อ โอเค
ก็สนุกดีค่ะ
ครับผมบรรยากาศเป็นไงบ้างบรรยากาศ
แล้วก็ไม่ยอมถอดตั้งแต่แรก
ก็ของกินเยอะมาก
ถ่ายภาพ
ฝนฉ่ำมาก รองเท้าเละมาก
ต้องการนะทั้งสิบสอง
โอเคโอเค
สนุกดีค่ะ
โรงเรียน
ครับ
ค่ะ
อาเจอกันครั้งหน้าที่ไหน
เรียน
เจอกันครั้งหน้าที่บึงกลุ่มค่ะ
อ่าโอเค
บางกะปิ
เราเรียนสักครู่นะครับ
โอเคครับครับ
ให้อภัยค่ะให้อภัยเดี๋ยวเรามาเก็บภาพด้วยกันทั้งหมดทั้งสิบสองโรงเรียนค่ะนะ
จากคนข่าวกทมนะฮะวันนี้วิ่งกี่โลครับท่านผอ
อ่าก็วิ่งสามกิโลฮะ
โอเคครับผมตรงนี้คึกคัก
ครับผม
แล้วก็พา
มากเลย
เออ
ทีมงานมาเต้นบาสโลป
นะครับแจ้งจะตอนนี้ท่านบอกท่านชายมาแล้วนะครับ
อ่า
ของเขตบางแคครับ
มาร่วมถ่ายบันทึกภาพด้วย
ครับครับครับโอ
ก็ยินดีเ
ท่านมาในนัมเบอร์สอง
ครับ
พราะทีมงาน
หนึ่งเก้าแปดนะ
เราเรา
ฮะ
เนี่ยครับ
โรงเรียน
ไปด้วย
ของเขตโรงเรียนบางแค
อะไรไม่รู้แต่เราร่วม
เราร่วมด้วยครับ
ครับ
เทศบาล
เราร่วม
ครับ
อนุสรณ์
ครับ
ก็มาเต้นบาสโลปเอ่อ
อ๋อ
และมีมองแรงไหมคะ
เป็นการออกกำลังกายกันตอนเช้าครับ ในการวิ่งล้อมเมืองของเขตบางแค
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
คนข่าวกทมนะฮะวันนี้วิ่งกี่โลฮะ
อย่าเพิ่งกลับนะครับโรงเรียนไหนอย่าเพิ่ง
วันนี้วิ่งห้าโลครับ
เป็นไงครับบรรยากาศ
อย่าเพิ่งกลับนะครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ
ของเราถ่ายกันเองด้วยไหม
ครับผม
วิ่งแล้วสดชื่นครับ
บางแคเหนือครับบางแคเหนือ
อ่าฮะ
สุขภาพแข็งแรงครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกโรงเรียนนะคะ
ฮะ
ก็เชิญชวนนะครับให้มาวิ่งกันนะครับวิ่งล้อมเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพร่วมกันและท่านผอเขตจะมาถ่ายกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ
กรุงเทพมหานคร
อยู่ตรงนี้ก่อน
เคครับ
นะครับ
เลยค่ะอยู่ตรงนี้ก่อนเลย
เพื่อสุขภาพดีของพวกเราทุกคนครับ
ตอนนี้ถ่ายที่โรงเรียนไปก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรวมอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ได้ค่ะ
ทั้ง
ครับ
ได้ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
สิบสองโรงเรียน
วันนี้เจอท่านอ่าผอสำนักการแพทย์นะครับวันนี้วิ่งล้อมเมืองนะครับกิโลนะฮะ
วันนี้นะคะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเรามี สามกิโล ห้ากิโล สามกิโลวิ่งในสวนห้ากิโลวิ่งออกไปข้างนอกค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งของเขตบางแคนะคะสวนบางแคพิรมนะคะ
ครับ ครับ
ได้มาเห็นเออนอกจากการออกกำลังกายแล้วที่เราได้ทุกครั้งอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เราได้เห็นบรรยากาศของชุมชนเขตบางแคเห็นชีวิต
ครับ
ของผู้คนแล้วก็ที่สำคัญที่สวนสาธารณะบางแคพิรมเนี่ยเราเป็น dog dog park แห่งแรก
ครับ
ๆ ของกทมเลยนะคะ
ครับ
จะเห็นบางท่านนำน้องหมามาวิ่งด้วยนะคะมีความสุขกับทุกคนค่ะวันนี้
ฮะ ครับผมขอบ
แล้วเราจึงมีวิ่งล้อมเมืองกันรอบต่อๆไปนะคะ
ครับ
เดือนหน้ามีทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ครับ
ไปวิ่งกันค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้อ่ะถือไมค์ดีกว่า วันนี้กี่กิโลนะครับ
ห้าครับผม
อ่าโอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ด
คีรับผม
ก็
อ่า
สวนบางแคพิลมนะใครอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็มาออกกำลังกาย
ครับ
แต่ทุกวันนี้กทมมีสวน สิบห้า นาทีแล้วนะ
ครับ
ที่สำคัญอย่าลืมตรวจสุขภาพล้านคนนะ
ฮะ
แล้วก็ออกกำลังกายกัน
ครับ
เริ่มออกกำลังกายเริ่มลดอาหารนิดนึงบางมื้อนะ เพราะว่ากรุงเทพมหานครมีคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจทุกวันเลย อ่ารถมอเตอร์แลนด์กับรถฉุกเฉินจะได้
อืม ครับ
ทำงานน้อยลง เพราะคนป่วยน้อยลง
ครับ ครับ
อ่า
อ่า
ครับผม
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมฮะที่อ่าสนใจในพื้นที่โซนโซน sandbox ก็ได้ครับมีแนะนำไหมฮะว่าในส่วนไหนที่ที่ที่
อ่า ยังไม่ได้จัด
อ่า
อ่า ก็ตอนนี้นะครับมีเอ่อครั้งต่อไปอีกสองสัปดาห์
ครับ
นะครับ น่าจะเป็นสวนลุม
ครับ
อ่า
อ่า
สวนลุมของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เข้าเพจโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะ
ครับ ครับ
แล้วใกล้ๆนี้ก็จะมีบางขุนเทียนตอนเดือนกันยายน
กันยาอ่าครับโอ้โหปิดเลยเนาะ
อ่า เข้าเพจโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนได้เลย
อ่าโอเคโอเค
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นแต่ที่สำคัญอ่ะ เราอย่ารองานเลย เราเริ่มออกกำลังกายเองทุกวันดีกว่า เพราะว่าสวนน่ะมีตลอดเวลา
ครับ
อ่าสวนมันอยู่กับเรา
อ่า ครับผมครับ
นะครับ โอเค
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ